เรื่องมันเริ่มจากผมกับเพื่อนก็นั่งคุยกันตามปกติของทุกวัน
เราจะไปหาตั้งแถวใหม่ทำอะไรกันดีวะ
แล้วก็มีอาชีพหนึ่งที่มันพูดขึ้นมาว่าข้าวหลาม
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะเราก็ตัดไผ่บ่อยอยู่แล้ว
ชลบุรียังมีข้าวหลามหนองมนทำไมนครสวรรค์จะมีข้าวหลามหนองเรือไม่ได้ แล้วถ้าเราไม่ได้จะเผาในกระบอกข้าวหลามเหมือนคนอื่นล่ะ แต่เราจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนแทน
มันจะได้เรื่องปะวะ
แค่คิดก็เสียดายมะพร้าวแล้วแฮ่ถามว่าผมชอบกินไหม ผมชอบ แต่ชอบแค่ส่วนบนที่มันมันๆแล้วถ้าเราทำให้ทั้งลูกหอมหวานมันเหมือนที่มันอยู่ในส่วนบนของไม้ไผ่ด้วยล่ะ
มันน่าจะมีคนชอบเหมือนเราไหม
จากนั้นผมก็สืบข้อมูลดูทั้งวิธีการทำและก็ตลาด
ในกลุ่มธุรกิจนครสวรรค์มีคนโพสต์ล่าสุดเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วว่าแต่ข้าวหลามมะพร้าวเลยข้าวหลามธรรมดายังหากินยาก
เอาวะได้เวลาที่เราจะโชว์ศักยภาพด้านการทำอาหารให้โลกรู้แล้วขอให้เริ่มต้นจากสิ่งที่รักที่ชอบลองจากกัญชาก็มีการทำอาหารนี่แหละครับที่ผมชอบ
งั้นเรามาลองทดลอง
ขั้นแรกก็ไปหาซื้ออุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้
เหมือนจะไม่มีอะไรแต่เงินลงทุนรอบแรกโดนไปแล้ว ห้าร้อยสามสิบบาท
บอกเลยว่างานนี้ลงทุนไม่หมดทุกอย่าง ซื้อแม้กระทั่งมีดปอกมะพร้าว เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปโชว์ฝีมือกันฝากติดตามด้วย
มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เป็นหัวแถวหรือไม่